ค่ะสำหรับ วันนี้เราก็มาเล่นโลบอกอีกแล้วยูฮ
หนูเล่น มีแฟนูมากเลย
ก็แหลกๆ <coughs> แหลกๆนะคะ ก็มีคนเยอะ เสียงหายมั้งถ้าจะไม่ผิดหรือว่าน่าจะไม่ใช่นะคะ
ต้อง
คล้ายๆของพี่เมย์
ให้พับจอก่อนนะ
อ๋อ พี่เมย์นะ น่าจะรีวิวไปแล้ว ให้แนะนำไปแล้ว
นี่เจอแล้ว โอ้ยถูก
เอ๊ะ
นี่กูเคย
แล้วเราก็จะมาเล่นเล่น
ผู้หญิงนะครับ
ทายยากเลย
อ๋อ แล้วอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ยอยู่จังหวัดไหนครับ อ๋ออยู่สระบุรีนี่ใกล้กันเลยเราอยู่ข้างๆสระบุรีเลย
เอ๊ะ
อ๋ออยู่แถวข้างๆครับผม ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนแต่อยู่ข้างๆนั่นแหละ เออบ้านใกล้กันเนาะบ้านใกล้กันอยู่ติดซอยเดียวกันเลย แล้ว
อาจจะเงียบๆนะฮะ
มีแบบ
เพราะว่าไม่มีอะไรทำ
เราแบบ
น่าจะไม่ใช่จริง
มียังไม่มีแผนไงพอดียังไม่มีแผน แต่
นี่นะกู
สร้างครอบครัวได้ยังไม่ใช่
ตอนนั้นเลยตึม
สร้างแผนเลย ไม่แคนบีบีนี่แหละ เออ ก็ เนี่ยไม่เห็นมีแคนเลยเนี่ย
ไม่มีคนมัน
หาแคนอยู่พอดีเนี่ยเราเวลขีดเนี่ย
เฮ้ย
เราเวลสองขีดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราแบบโหดนะเนี่ยดูปืนเราเดี๋ยวเอาปืนให้ดูเลยนี่นี่ไง M7 อ่ะเห็นเราโอ้โหเจ๋งมากเลยอุ้ยมีทองด้วยทองหนึ่งอันด้วย
คือแป๊บ
เฮ้ยสนใจดีขอเรา
น้องตองก็จะมาเล่นๆนะไม่มีอะไรมาก
เฮ้ยเราก็ไม่เก่งหรอกถ้าเรายิงหัวแดงตายก็โง่เลย
แลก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 
เออ ก็แบบเออไม่เป็นไรหรอกเราอ่อนให้ก็ได้เราสองขีด เออถ้าเรา
มันคืออะไรก็ไม่รู้
เออไม่ เออตัวไม่เป็น <laughs> เราไม่มีอะไรเลยอะ
นะ
ตัวไม่เป็นแต่ดูนะแต่ดูตัวเราดิน่ารักไหม เป็นหมีแพนด้าเลยเนี่ย อ้วนนะ
น่ากลัวมาก
แล้วเดี๋ยว
เราผ่านไปเรื่อยๆนะ
ว่า อายุเท่าไหร่ ไม่รู้เหรอ
ว่ายน้ำแล้วว่า เล่นลองเล่นลองมันก็แหละ
17 ปี
เนี่ยบ้านอะไรอย่าง
เช็ครูปก่อนเช็ครูปก่อนจริงป่ะวะ เขาหนีปิดหน้าเมียไม่เห็นหน้าหน้าเขา
มันมีแต่ฝรั่งนะน่าเบื่อ
อ้าวแล้ว
ต้องเป็นคนไทยนั่นแหละ โอ้ย
จริงเหรอ
เอ้าตายเลยทำไม
บอกว่า
ไม่ตายอย่างนี้
ไม่ใช่
เอ้า เขาไม่ได้อีก
ไม่เหงา ได้ยินเสียงแบบน่ารักอะครับผมแบบ
เอ๊ะ
ได้บอก ผมแบบยังไม่มีแฟน
อือฮึ
พอดีผมเหงาเสียงไม่ใช่เหงาเงียบครับผมเงียบเหงา แล้วแบบ
แล้วเราจะไปหาอะไรทำนิดนึง
ไม่รู้ว่า ทาน
ก็ฟังเสียง
ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นผมเป็นคน
น่ารัก รถเข็นเด็ก
แบบ
เรามาเล่น เราเล่นนะคะ
ว่าง วันเนี้ยว่างเล่นกี่โมงเดี๋ยวผมมาเล่นด้วยครับพอดีมันตอนเช้าเนี่ยผมแบบตื่นเช้าผมแบบช่วยงาน ครอบครัวครับแล้วผมก็ไม่แบบผมขยันครับผมเป็นเด็กขยันมาก
นี่ตัวหนูเหรอ
แล้วแบบผมแบบเวลาว่างผมเล่นอย่างเงี้ยมาก
มันคือ
ใช่ครับเนี่ยเหมือนผมสักหน่อยก็วิ่งแล้วเนี่ยวิ่งวิ่งว่าวครับผมต้องไปแบบขายว่าวจุฬาให้แม่
อ้าวคืออะไร
นะเดี๋ยว
ก็หนูฮะ
มีว่าวอะไรนะ
เดินเล่นก่อน
ไม่ใช่
เดินเล่น ไม่มีอะไรเลย
ตีบ้านผม
เอ๊ะ
สนใจมาช่วยผมทำว่าวไหมครับ
เฮ้ยมันมีรถนะเดี๋ยวขอเล่นอันนี้ก่อน
ไม่ผมพอดีบ้านผมขายว่าวไง เนี่ยบ้านว่าวผมเยอะ
เดิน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 
สนใจไหม ขายอ๋อแถวข้างทางครับ
เดินขึ้นไป
แถวแบบบึงบึงนะครับผมแถวบึงครับ อ๋อแถวซ่องครับซ่องกะหรี่ซ่องขายกะหรี่ปั๊บนะครับ
ฟิว
อะไรนะจะมาอ้างอะไรถามจริง ขึ้นมาเนี่ย
ไปไปเรียกก็เมื่อกี้เห็นที่ขายรถนะ ไปกันเถอะ
ไม่ไหว
เอ๊ะ
ไม่ไหวครับ
ที่ขายรถ โอ้พระเจ้า กินพิซซ่าแบบ
รอเล่นครับ แล้วผมพอดีผมไม่ได้ขายว่าวครับผมขาย
ขโมยรถแบบ
น้ำปั่น ขายน้ำปั่นอยู่ปั๊มน้ำมันครับ อยู่ปั๊มน้ำมันสระบุรี แถวแถวเซเว่นครับ ตอนคนในเมืองครับ ตรงนั้นนะครับ ใช่ครับมีครับ แล้ว คุณหญิงครับ คุณหญิงไม่มีแฟนหรือเปล่าถามจริงผมจะจีบไหมเนี่ย ผมตั้งใจจะจีบนะเนี่ย
ไม่มี
อายุ17 ปีเคยยังครับ เคยยังครับ เคยอะเคยแบบ เที่ยวเพศสัมพันธ์นะแบบมีเพศไม่ใช่มีเพจนะมีเพจ
นี่รถอ่ะ
แบบมีเพจแต่ว่า อะไรสักอย่าง เพจแบบว่าเพจ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปแล้วนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบาย